เชื่อนะคะว่าคุณอาจจะเคยคิดว่าการนำอาหารที่เหลือจากมื้อก่อนมาปรุงใหม่ในไมโครเวฟเป็นวิธีที่รวดเร็วและดีต่อสุขภาพ แต่คุณรู้ไหมคะว่า บางครั้งการอุ่นอาหารเหล่านั้นอาจทำให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพของคุณ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับผู้สูงอายุ ในวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับอาหาร ห้า ชนิดที่ไม่ควรนำมาปรุงใหม่ เพราะอาจทำให้เกิดสารพิษที่ส่งผลเสียต่อร่างกายของเรา อาหารชนิดแรกที่เราต้องระวังคือ ผักโขม ผักโขม เป็นผักที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง มีวิตามิน และแร่ธาตุที่สำคัญ แต่เมื่อคุณนำผักโขมไปอุ่นใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อมันถูกเก็บไว้ในตู้เย็น หรืออุณหภูมิห้องเป็นเวลานาน สารไนเตรตในผักโขมจะเปลี่ยนเป็นไนไตรท์และอาจก่อให้เกิดสารก่อมะเร็งที่เรียกว่าไนโตรซามีน ซึ่งถูกเชื่อมโยงกับความเสี่ยงที่สูงขึ้นในการเกิดมะเร็งในระบบทางเดินอาหาร นอกจากนี้การบริโภคไนโตรซามีนเป็นเวลานานก็สามารถส่งผลกระทบต่อระบบประสาท และอาจทำให้เกิดภาวะเสื่อมสภาพของความรู้สึก จึงควรหลีกเลี่ยงการอุ่นผักโขมซ้ำ และถ้าจำเป็นให้อุ่นด้วยความร้อนต่ำหรือทานแบบเย็นแทน อาหารชนิดที่สอง คือ มันฝรั่ง มันฝรั่งเป็นอาหารที่มีความนิยม แต่เมื่อคุณปรุงมันฝรั่งแล้วเก็บไว้ในตู้เย็นเป็นเวลานาน และนำไปอุ่นใหม่ มันอาจทำให้เกิดการสะสมของแบคทีเรียที่เป็นอันตราย เช่น แบคทีเรียคลอสตริเดียมโบทูลินัม ซึ่งสามารถสร้างสารพิษที่ทำให้เกิดอาการป่วยหนักได้ ผู้สูงอายุเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงในการติดเชื้อเหล่านี้ เพราะระบบภูมิคุ้มกันและการทำงานของระบบย่อยอาหารอาจเสื่อมถอยลง การรับประทานมันฝรั่งที่อุ่นใหม่ อาจทำให้เกิดอาการไม่สบายได้ โดยไม่รู้ตัว ควรปรุงมันฝรั่งในปริมาณที่พอเหมาะ และถ้าจะเก็บไว้ ควรเก็บในภาชนะที่ปิดแน่นและอุ่นใหม่ในลักษณะที่ถูกต้อง อาหารชนิดที่สาม คือ ไข่ไข่ เป็นแหล่งโปรตีนที่ดี แต่เมื่อเรานำไข่ที่ปรุงสุกแล้วไปอุ่นใหม่ โดยเฉพาะในไมโครเวฟ หรือที่อุณหภูมิสูง จะทำให้เกิดสารที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย เช่น สารออกซิสเตอรอล ซึ่งสามารถทำให้เกิดการอักเสบในร่างกายได้ การอักเสบเรื้อรังสามารถนำไปสู่ปัญหาสุขภาพที่ร้ายแรง เช่น โรคหัวใจและโรคสมองเสื่อมในผู้สูงอายุ โดยเฉพาะเมื่อระบบการเผาผลาญไขมันมีประสิทธิภาพน้อยลง การรับประทานไข่ที่อุ่นใหม่บ่อยๆ อาจทำให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพได้ อาหารชนิดที่สี่ คือไก่ไก่ เป็นโปรตีนที่ดีต่อสุขภาพ แต่การอุ่นไก่ซ้ำๆ โดยอุณหภูมิสูง หรือตามวิธีที่ไม่เหมาะสม อาจทำให้เกิดการแปรสภาพของโปรตีนในไก่ ทำให้ย่อยยากขึ้น และส่งผลให้เกิดการอักเสบในร่างกาย การอักเสบนี้สามารถเกิดขึ้นได้โดยไม่รู้ตัว และนำไปสู่ปัญหาสุขภาพในระยะยาว เช่น โรคเบาหวาน โรคหัวใจ และโรคสมองเสื่อมการปรุงอาหาร ในปริมาณที่พอเหมาะ และหลีกเลี่ยงการอุ่นซ้ำ จะช่วยลดความเสี่ยงนี้ได้ อาหารชนิดสุดท้ายคือเห็ดเห็ดมีคุณค่าทางโภชนาการสูง แต่เมื่อนำไปอุ่นใหม่ อาจทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมี ที่ทำให้ร่างกายไม่สามารถย่อยได้ดี และอาจส่งผลให้เกิดปัญหาการย่อยอาหารได้ ผู้สูงอายุควรให้ความสำคัญกับการจัดเก็บและอุ่นเห็ดอย่างระมัดระวัง ดังนั้นควรพิจารณาที่จะทานเห็ดที่ปรุงสุกใหม่ หรือทานแบบเย็นในสลัด เพื่อหลีกเลี่ยงการอุ่นใหม่ที่อาจส่งผลเสียต่อสุขภาพ การเลือกวิธีการปรุงและจัดเก็บอาหารที่เหมาะสม สามารถช่วยเสริมสร้างสุขภาพของคุณได้ โดยเฉพาะในผู้สูงอายุที่ต้องการรักษาสุขภาพให้แข็งแรง การตระหนักถึงความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นจากการอุ่นอาหารซ้ำ เป็นก้าวแรกที่สำคัญในการดูแลสุขภาพของคุณค่ะ หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์ต่อการดูแลสุขภาพของคุณ ในการเลือกวิธีการปรุงอาหารให้เหมาะสมกับการดำเนินชีวิตในทุกๆวันค่ะ